กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนโหล่งหิมคาวผมนายสกุลลีประพานนท์และอาจารย์ชัชวาลทองดีเลิศรับหน้าสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนภูมิปัญญาของชุมชนให้ก้าวไกลในวงกว้างทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตร กราบเรียนพระท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตร ที่พวกเราเคารพอย่างสูงครับ กับผมนายนิรัตน์พงษ์สุทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับในนามของพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอดีตนายกรัฐมนตรี และคณะที่ได้ เดินทางมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นช่วงสำคัญที่เป็นช่วงประเพณีปีใหม่เมือง พวกเรา มีความ ยินดีที่อยากจะบอกยิ่งกว่าการกล่าวต้อนรับก็คือ ขอต้อนรับท่านกลับบ้านเกิดที่จะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดปีครับสถานที่แห่งนี้ครับ อำเภอสันกำแพงเป็นอำเภอ
แด่องค์หลวงพ่อสมปรารถนาพร้อมด้วยศาลเจ้าดำหัวท่านผู้สูงอายุในลำดับต่อไปครับ สำหรับกิจกรรมส่งน้ำในป่าเวณีปีใหม่เมืองสันกำแพงในครั้งนี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับจากบ่อน้ำทิพย์วัดบุปผารามจังหวัดมงคลต่างๆของชาวเชียงใหม่ซึ่งบรรจุในหม้อบูรณคตะเพื่อใช้ในพิธีส่งน้ำองค์หลวงพ่อสมปรารถนาซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสันกำแพงโดยองค์หลวงพ่อสมปรารถนานี้นะครับอัญเชิญมาจากวัดร้องบัวแดงอำเภอสันกำแพงครับ และในลำดับต่อไปนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับจะร่วมสาเกล้าดำหัวผู้สูงอายุนะครับแด่คุณย่าทองสุทธิโคชาติเยชินวัตรคุณย่าท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ พิธีการสระเกล้าดำหัวเป็นพิธีกรรมที่สำคัญในช่วงปีใหม่เมืองนะครับ มีคุณค่าและมีความสำคัญในการแสดงความเคารพ ต่อผู้อาวุโสนะฮะอันเป็นที่เคารพนะครับเป็นการขอขมาที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินทั้งกายใจ และวาจานะครับรวมทั้งการขอพรสำหรับปีใหม่ ซึ่งเป็นปีใหม่แก้วที่กำลังจะมาเยือนนะครับครัวดำหัวนั้นเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ รวมดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเทียนนะฮะข้าวของหอมแดงหอมขาวข้าวแตนผ้าต่องและเครื่องหอมนะฮะ ที่สำคัญก็คือมีน้ำขมิ้นส้มป่อยซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ยกครัวดำหัวถวายนะครับ แล้ววางลงนะครับแล้วหลังจากนั้นผู้อาวุโสจะนำน้ำขมิ้นส้มป่อยสระเกล้าดำหัว ตัวของท่านเองนะครับแล้วก็อวยพร
จะนะอาหารหลายหลากเพื่อจักนำมาอุปถากเมื่อตึงข้อเมื่อย่างข้อเมื่อเตียวข้อเมื่อเกี้ยวข้อเมื่อกินข้อต่างลังก็อย่าได้มาอยู่ทา ข้อต่างหน้าก็อย่าได้มาจนจุ้งเหือนิราชคาดพ้นตกไปเหมือนดังน้ำตกใส่ใบบัวใบบอนนั่นจุ้งจักมี ปีโจกเดือนโจกวันโจกยามใจขอ ให้ได้เป็นที่เปิ้งแก่จุมเจ้า รากหญ้าและประชาชนเจ้าให้เจ้านาตึงหมู่ขอให้ได้นำเอาบ้านเมือง ประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในเร็ววันบ่จ้าอายุ
ขอกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อประดิษฐ์เปรมเรือนครับฝ่ายชมรมกวีล้านนารางวัลศิลปินเพชรราชภัฏเพชร
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเจ้า อู้เมืองบ่จ้างนะ คนอู้จ้างอยู่ตรงนู้น ก็วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาที่สันกำแพงนะคะแล้วก็จริงๆอันนี้เป็นที่ที่คุณพ่อนะคะโตมาที่สันกำแพงนะคะก็จะก่อนที่จะเคยได้มาตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆจะได้ยินเรื่องเล่าเสมอนะคะว่าเมื่อก่อนพ่ออยู่เป็นตึกแถวนะคะแล้วก็ขายกาแฟ แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้ก็ยังทานกาแฟอยู่นะคะแล้วก็มีทำหวานเย็นขายไม่ทราบว่า ทุกท่านตรงนี้จะทานหรือเปล่าที่บอกเป็นหวานเย็นแล้วก็ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะตอนนั้นบอกว่าราคา2 บาททุกวันนี้ก็ ตอนที่อยู่เมืองนอกก็จะทำให้ทานบ่อยๆนะทำหวานเย็นสูตรเดิมที่เคยขายอยู่ที่นี่นะคะก็พูดถึงว่าถ้าเป็นสันกำแพงนี่ก็มีความผูกพันมาตั้งแต่เป็นเด็กนะคะได้ยินเรื่องเล่าเรื่องของเหล่านี้มาตลอดแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาที่นี่นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานกันมาเจอกันนะคะฉันก็ตั้งใจจะมาอวยพรทุกท่านนะคะว่าขอให้ท่านมีความสุขนะคะสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรง ยังไงสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนได้กลับไปอยู่กับ คนที่ตัวเองรักอยู่กับครอบครัวนะคะฉันก็ขอให้ท่านใช้เวลานี้ให้เต็มที่มากที่สุดค่ะก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะก็ปีใหม่ไทยนะคะขอให้ท่านจิตใจแจ่มใสเบิกบานชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่นะคะพร้อมกลับไปทำงานให้เต็มพลังอีกครั้งแล้วก็ทำงานต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขทุกวันนะคะขออนุญาตกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ของปีใหม่ไทยมาณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
โม่ง ทั้ง10 โม่งนะฮะทั้ง10 โม่งโดยแบ่งเป็น3เส้นทางนะฮะให้พ่อหลวงหันนะฮะซึ่งอยู่ที่สันกลาง
10 โมงคือเป็นตัวแทนของ10 ตำบลในอำเภอสันกำแพงแล้วก็ 12 แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสันกำแพงของเรานะครับ
โม่งแปลว่า
โม่งแปลว่าที่รวมเป็นโม่งเป็นที่อยู่ของคนที่
เป็นห้อง
เป็นห้องเป็นโม่งที่ วัดป่าตาลนะครับซึ่งเข้มแข็งในด้านวัฒนธรรมนะครับแล้วก็บัวผัดแฟคทอรี่ นะครับตรงมาก็เป็น
คนรุ่นใหม่เป็นลักษณะร่วมสมัยของที่นี่นะครับเป็นโม่งโลงหิมคราวนะครับเป็นหัตถกรรม มีน้องลูกนิ่มมีน้องลูกนิ่มกับน้องบีนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ที่3ของที่นี่นะฮะมาช่วยดูแลบริหารอันนี้ของโม่งกองดีมีสินครับซึ่งมีสิ้นสันกำแพงเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญมีฐานการเรียนรู้20 ฐาน นะครับ
อันนี้เดี๋ยวมีของมอบท่านนายก2ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นภาพเก่าในอดีตท่านทักษิณครับที่เป็นภาพ ได้หลาย ครับผมใช่ครับเป็นโรงงานทอผ้าไหม
สมัยเด่นเรื่องผักอินทรีย์มาทำเป็นตลาดในทุกๆวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มี งานปักนะฮะที่สวยงาม งานปักที่สวยงาม ปูคานะครับเป็นไม่ปูคาที่เด่นที่เตาตีมี่ครับเตาตีมี่ อันนั้นเป็นเครื่องลาบเมืองนะครับซึ่งเอามานำเสนอ ซึ่งเราเคยได้ยินลาบเมืองแต่เราไม่ค่อยรู้ว่าลาบเมืองมีสมุนไพร
ของเราจะเป็นมีดลาบที่พัฒนาจากมีดลาบธรรมดาเป็นมีดลาบที่สู่ครัวเชฟค่ะ chef's table ค่ะ นี่ลอง
นี่ไม่มีคมครับ ยังไม่ได้ทำคมครับ
อ๋อยังไม่ได้ทำคม
เป็นมีดสำหรับลาบอาหารเมืองเนี่ยถือว่าชื่อก็คือลาบ
อันนี้
เป็น
ยังไปทำคมเหมือนกัน
สำคัญมากๆ
เหมือนกันครับเป็นอีโต้ครับผม
และการรับแขกที่สำคัญใน
อันนี้ก็ยังไม่ทำคมใช่ไหม
ยังไม่ทำคมครับ อันนี้เหมือนตัด
น้อง
ลูกสาวไปไหนลูกสาว
ที่มีความเด่นเรื่องการ
ก็จะต้อนรับอยู่เป็นยางอดอันนี้ย้อมมะเขือนะเจ้า ขอบคุณที่หนูส่งถึงบ้าน
คนที่มีผู้สูงอายุ
จ้าจ้า
ที่มีอายุยืนที่สุด
ให้เลขามาหา
ใช่ใช่ใช่ให้เลยค่ะ
จำได้อยู่
ไปเปิดร้าน
ต่อไป